ตรงใจเรา
เอาพี่โอ๋ไม่ได้เป็นคนไปบอกใช่ไหมครับ
<laughs> นี่คือความลับที่เก็บงำกันมาโดยตลอด
เราก็แบบอุ๊ยท้ายแล้วด้วยแรงอธิษฐาน
ตรงใจแม่
ตรงใจแม่
ตรงใจแม่ตรงใจทุกคนไหม
ครับคือ
เออถ้าต้องเป็นพีก้าถูกไหมต้องเป็นเตนิวอ่ะ
ไม่ คือตอนแรกเกือบมีการถ่ายใหม่ด้วยนะวันที่เราถ่ายเสร็จไปวันหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เขาก็พี่แกมี่ก็มาพูดว่าเฮ้ยเขา
หลังจากคิวแรกอะนะ
พอเขามารู้ว่าเฮ้ยสลับเหรอ
เข้าใจผิดอ่ะนี่เอาเข้าใจผิดนี่ที่จริงนี่เป็นก้าวเป็นพีนี่เขาก็เลยบอกจะต้องถ่ายใหม่ไหมแต่
อ๋อ อ่า
สรุปก็เลยเดิน
คือเหมือนแบบเขาถ่ายไปประมาณนึงแล้วเขาก็เลยแบบงั้นเป็นอย่างนี้ไปต่อไปแล้วกัน
ไปเยอะแล้ว
ในซีซั่นนี้
ในซีซั่นนี้ผมว่ามันก็
อ่า
คือมันเป็นช่วงวัยที่กำลังจะ ต้องการแบบพัฒนาตัวเองผมว่านี่คือสิ่งที่คล้ายก็คือเหมือนแบบจากเดิมที่พีที่เป็นคนแบบเกเรไปวันๆอะไรเงี้ยแบบเป็นเด็ก
อ่า อ่า
spoil ไปวันๆคราวนี้ก็จะต้องแบบเหมือนพอมีความรักก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะเก่งขึ้นอยากจะดีขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าก้าวเป็นคนที่เอาไหนในทุกเรื่องแบบเป็นตั้งใจเรียนเรียนเก่งทำมาหากินอะไรเงี้ยแต่อย่างที่พีแบบเขารู้สึกตัวเองแบบไม่เอาไหนอะไรเงี้ยพอเป็น
อืม อืม อ่า คือจริงๆเราเกิดมีความมี self-esteem มากขึ้นในการที่แบบจะท้าทายตัวเองแล้ว
ใช่ ในขณะใช่เขารู้สึกว่าในขณะที่ตัวเองมีครบมีทุกอย่างแต่ทำไมแบบตัวเองกลับไม่ได้เรื่อง
อืม ให้ฉายาไฮโซราชวัฒน์ก็เรียกได้ว่าก็มีความคล้ายคลึงมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่
นะครับอ่ะ สิ่งนี้หลังจากที่เราดูใน teaser เราเองก็รู้สึกชื่นชอบและปลื้มปริ่มเหมือนกันพี่เต ต่างหูพี่เตเนี่ย
ขอสารภาพเพราะว่าทำหาก็จะใส่มาวันนี้หาไม่เจอ
เอาจริงป่ะเฮ้ยการใส่ต่างหูของนางเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันมีความเกรี้ยวกราดมันมีความแบบป่ามากขึ้น ทำไมในบทมันต้องมีไหมพี่โอในตัวละครเนี่ยในความเป็นจริงอะ
เออที่จริงตัวละครมีไหม
เราก็ไม่ได้เราไม่ได้ระบุว่ามีไม่มี accessory เป็นยังไงแต่ว่าคือเป็นอย่างพี่ออฟผู้กำกับเนี่ยเขาจะค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียด
อืม
เป็นคนที่บอกว่าภาคนี้น่าจะถามรายละเอียดแบบนี้นิสัยอันนี้ได้ไหม
อ่า
แบบมีพัฒนานิสัยเป็นยังไงอย่างเงี้ย
คบกันมากี่ปีแล้ว
พีเก้าใช่ไหมครับก็
ทั้งพีก้าทั้งเตนิวเลยอ่ะคบกันมากี่ปีเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ว
เป็นเพื่อนกันมากี่ปีผมต้องเรียกองค์นานมากกว่าจะองค์จะมาคือนานมาก
เรียกองค์เรียกองค์ องค์พีทองค์พีท
ไม่ตอนแรกอะเขามาพูดบอกว่า ไม่ใช่ผมเลยคนหยาบก็ไม่ใช่นี่ที่สปอยมาจะแบบพี่ได้คืนกินเถอะ
มันแบบเราต้อง take time ประมาณนึงเพราะบางทีพี่ออฟก็แบบเนี่ยเป็นเตอีกแล้วคือแบบตาเราจะแบบไม่
อ่า ไม่ได้เป็นพีทอ่ะเออ
เพราะผมชอบหลุดอ่อนโยนออกมาอะไรที่ออฟบอก
เออ
ไม่เพราะว่าเหมือนจริงๆพีมันต้องมีความแบบ แข็งกร้าว
fighter fighter
จะโดน
มีความ fighter
อ่ะประมาณนั้นนะครับไม่เชื่อก็ตามใจ งานจริงๆต้องเรียกนานต้องเรียกนาน
งั้นแสดงว่า ไอการที่เลือกงานมันยากขึ้นมีการละลายพฤติกรรมหรือแก้จุดที่ทำให้รู้สึกว่าคนแบบไม่มองเราเป็นเตนิวยังไงบ้างให้มองเป็นตัวละครยังไงบ้าง
จริงๆก็คือพยายามจะเกาะเนื้อเรื่องแล้วก็เกาะอารมณ์ของตัวละครไปอย่างเงี้ยครับว่า
อืม
มันเหมือนแบบ ก็ต้องเล่นเป็นตัวละครไปเพราะไม่อย่างนั้นคนก็จะมองว่าเราก็เป็นเตเป็นนิวอย่างเงี้ย
อืม ต้องเป็นพีทนะเตต้องแบบเกรี้ยวกราดแบบพีทนะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่เห็นอ่อนหวานเลย
อ่อนหวานผู้ชายอ่อนหวาน นะครับ แล้วก็แน่นอนเราจะได้ดู